โอเคครับผม ผมก็ เขาเรียกอะไร ผมก็ได้ทำการ ติดตั้งเจ้า อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ มุมนี้แล้วกัน เจ้า ที่ ปล่อยลูกปลาเลยกันปล่อยปลา ผมจะการเอาเจ้าตัว ปลาบูแคะทั้ง6ของเรานะผม6ชีวิต นีออน5แล้วก็ เรนโบว์1นะครับผม ผมก็จะเอาตัวน้ำเก่าของเจ้า ปลาบู5ตัวใส่ให้หมดเลยแล้วอีก1ตัวก็ใส่เข้าไปแยกนะ ก็คือแบบใส่รวมกันนั่นแหละแต่เอาน้ำของเจ้า5ตัวเป็นที่ตั้งเลยกันเพราะจำนวนเยอะกว่า เดี๋ยวผม เอาไว้นี่ก่อนผมเอาน้ำออกสักนิดนึง โอเคครับผมผมก็ลดน้ำร้อยละ ผมใส่เลยนะเจ้าปลาบูทั้งหมด5ชีวิตในถุงแรกที่ได้มา5ตัว600บาท ใส่อุ๊ย ลงรุนแรงซะด้วย โอเคครับงั้นจะปล่อยอย่างนี้เลยไม่เป็นไร ให้น้องๆได้ลงไป ค่อยๆปล่อยลงไปนะครับ โอ้ยมีตัว ไม่ยอมลง โอเคครับผม1 2 3 4ตัวหนึ่งอยู่นี่โอ้โหไม่หมดซะด้วย ลงไปลงไปเร็วลงไป อย่าดื้อสิ ลงไป ลงไป ตึ๊บเรียบร้อย5ชีวิต แล้วก็อีก1ชีวิตผมก็จะใส่ลงไปด้วยนะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวผมตักลงไป ให้มันรวมตัวกันเลย เพราะว่า ปล่อยทีละอันแล้วช้าเกินนะ ที่จริงไม่แนะนำให้แบบนี้นะครับผม อันนี้ผมสูตรรีบแล้ว มันต้องรอดนะครับผมอันนี้คือการเลี้ยงปลาบูแคะครั้งแรกของผม ตั้งตู้ได้แค่ไม่กี่วันเอง ที่จริงไม่แนะนำแบบนี้เลยนะ แต่ผมรีบเกินไปนะผมเอาจริงๆแล้ว แต่ผมว่ามันก็พอได้แหละ ถ้าไม่รอดนะจะตั้งตู้กุ้งแคะฉลองเลย ถ้ามันไม่รอดจะยุบตู้ตั้งตู้กุ้งแคะเลย ชดเลย เลี้ยงกุ้งอย่างเดียวเลี้ยงอื่นละ เรียบร้อยผมก็ได้ปลา บูนีออนอีกตัวหนึ่งนะครับผมลงไปเลยนี่เจ้าตัว300บาท ลงมาละ โอเคครับทุกคนหลังจากปล่อยในตู้พักแล้วผมก็สเต็ปเดิมเลยก็คือ เอาออกซิเจนลักน้ำขึ้นไปเหมือนเดิม เรียบร้อย ค่อยๆปล่อยลงไปนะครับผม ก็ไม่ได้ช้ามากไม่ได้เร็วมากนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกุ้งอันนี้เป็นปลาปลามันก็เซนซิทีฟ ไม่มากเท่าไหร่ มันลักไปนะครับ 2-3 หยดวิ 2-3 หยดวิ เดี๋ยวมันเต็มแล้วเจอกันแล้วกัน นี่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ เจ้าหินข้างหน้าก็ยังมีตะไคร่อยู่นะก็พอกินได้อยู่ถ้าไม่พอผมก็จะให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเลยผมจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด สำเร็จรูป1 2 3 4 5 6 6ชีวิต กับการตั้งตู้ครั้งแรก เจอกันตอนน้ำเต็มครับผมครับหลังจากผ่านมาแล้วประมาณ20 นาทีได้เลยนะ เป็นจำนวน7ชีวิตนะครับผมตะกี้ผมลืมเจ้าพานาเมนตัวโปรด <laughs> อยู่ในถุงตั้งนานเพิ่งลงประมาณ5 นาทีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงกันเลย <laughs> ดูดิมาถึงก็ดีดเลย โอเคครับผมหลังจากพักได้ประมาณสัก20 นาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ตักลงตู้เลยผมจะไม่เอาน้ำจาก ที่ร้านมาลงตู้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมี เชื้อโรคหรือว่าเป็นอันนี้ได้นะ เป็นอะไรเป็นโรคได้นะครับผมเดี๋ยวมาลงกันเลยนะครับลงให้หมดเลย เดี๋ยวผมตักเจ้า บู เรนโบว์ลงไปก่อน พี่เบ้งเรา เราค่อยช้อนลงไปนะครับ ครับ ลืมเหรอ โอเคครับเดี๋ยวตัวต่อไปต่อเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้านีออนลงให้หมดเลย1 2 3 4 5 5ชีวิต ทั้งหมด6ชีวิตนะครับแล้วก็รวมกับพาราเมนต์เป็น7ชีวิต ก็ค่อยๆตักลงไปทีละตัวนะครับผม เจ้าเรนโบว์ผมลงไปนิ่งๆเลยนะ นีออนลงไปเป็นเพื่อนเรนโบว์หน่อย ลงไปละ แรงเยอะมากตัวนี้สุด300นี่คือแรงเยอะ <laughs> สวยกับเพื่อนเลยนะ300ตัวใหญ่เลยสมบูรณ์มาก ค่อยตักลงไปอุ๊ย ตักยากเหมือนกันนะ โอ้ยหลุด
ลองเอาใส่
ตักยาก ไปเรารอน้องออกเองนะครับผม ให้เขาชินน้ำเราค่อยลงปุ๊บก็จะได้ว่ายแบบชิวๆหน่อย ไปเลย เอาไอ้กลัวนะครับผมกลัว ไปแล้วตัวสอง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ทางนู้น ไป ตัวที่สี่นะครับ นี่ตัวสุดท้ายเรา ก่อนที่จะเอาพานาเมนต์ลงไป ดีทุกตัวจริงๆ โอ้ยตักยาก ลงไปเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมพานาเมนต์ ตัวโปรดของเรา โอ้พานาเมนต์ก็ดีดเว้ย ออกมาแล้ว ไปเลยพนเมนเอ้ย ปรับลงหมดครบตัว โอเคครับเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูว่าหลังจากน้องลงครบทุกตัวแล้วเป็นไงนะโอเคครับผม หลังจากที่เราปล่อยเจ้าปลาบู ทั้งหมด6ชีวิตแล้วนะดูดิ ผมไม่คิดไม่ฝันมันเลยนะวันนี้ผมจะเลี้ยงปลาบูแคะ ดูดิคือ สีมันออกเลยนะคือผมแบบ โคตรดีใจเลยตอนแรกมันอยู่ในตู้ร้านหรือว่าอยู่ในตู้อื่น สีมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะผมพอผมมาอยู่ตู้ผมนี่แบบ ที่จริงแล้วเตะกล้องมันออกจากอมเหลืองๆเลยนะไอ้ตรงทรายเนี่ยมันขาวแล้วไฟผมก็ขาวนะ ก็คือแบบออกแนวโทนขาวๆเลยนะเดี๋ยวผมเอาเจ้า ออกซิเจนออกก่อน เพราะว่า มันเห็นไม่ค่อยชัดนะเป็นนึงนะไปก่อน เดี๋ยวผมเปิดต่อ โอเคครับผมเอาเจ้าตัวออกซิเจน หัว drip ออกไปแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันนะผม นี่นะครับผมก็ อะไรวะ ก็น้ำก็เหลือเท่านี้นะครับผมจะไม่เติมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวเจ้า ปลาบู่แคะผมมันดูดแล้วโดดออกนะผมก็ตีน้ำอย่างนี้เลย ตีน้ำแบบลำธารอย่างนี้เลย ก็เฟี้ยวดีเหมือนกัน ก็แนวลำธารเลยนะ แล้วก็ในนี้ก็มี ปลา บู่เลนปลาแคะบู่เรนโบว์1ตัวนะครับแล้วก็มีเจ้าปลาบู่นีออน5ชีวิตเลยนะเดี๋ยวถ้า ร้านขาย ปลาบู่เรนโบว์แล้วผมจะจัดมาสัก3ตัวเลย มันจะได้แบบ3ตัวไปเลยนะ2 หรือ 3ตัวนี่แหละพอ เพราะเดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยว ของเสียมันจะเกินที่จริงผมก็อยากได้ปลาบู่โลและโลจิเหรอโลจิลาโกอะไรอย่างนี้นะผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันแต่ผมจะเน้นพวกปลาบู่กินพืชเป็นหลักนะครับผม ปลาบู่พวกกิน เลยนะกินสัตว์อย่างเงี้ยผมอาจจะ ไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาให้ดูกันเลย ว่าปลาผมเป็นไงบ้าง เป็นไงนะครับผมถอดที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน โอเคพาไปดูกันเลย นี่ดูอยากโชว์มากเลยอะ คือแบบ ปลาบู่อันนี้ปลาบู่เรนโบว์นะคือแบบลงปุ๊บสีลงออกเลยอะคือแบบ ดูดิทุกคน เท่ไหม โคตรเท่เลยอะแบบโอ้โหตาจะไหลเลยจริงๆแล้ว ดูดิ สังเกตได้นะครับผมหน้าเขาจะออกแนวน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็พวกกระโดงหลังเขาเงี้ย ขนกระโดงด้านบนกับด้านล่างเขาจะออกแนวแดงๆนะ คือแบบสีจัดมากเลยลงปุ๊บสีออกเลยอะ คือแบบโคตรดีใจเลยอะ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ปกติแล้วที่จริงมันน่าจะตื่นตู้นะครับผม แล้วก็พานาเมนต์นะพานาเมนต์ลายนี้แบบ โหแบบลายแบบไม่รู้ว่าสวยคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่สำหรับผมนี่แบบ สวยมากๆเลยคือแบบเจอปุ๊บบอกเลยว่าโอ้ลายมันสวยจังเลยเท่มากเลย ซื้อแบบไม่ได้คิดเลยนะว่าจะไปเลี้ยงไหน <laughs> สรุปแล้วได้มาเลี้ยงด้วยกันนะครับผม มันก็จะมีตะไคร่ตู้เก่าผมนะตะไคร่เมือกๆเลยไม่รู้จะเป็นอะไรมันเปล่ามันนะครับผมแต่ผมว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะมันออกเขียวๆนะผมกล้องออกมันจะออกน้ำตาลตาลหน่อย นี่ดูดิเท่ไหมทุกคน เดี๋ยวจะเอารูปนี้ขึ้นปก <laughs> ถ่ายนิ่งๆกัน นี่นะทุกคนเท่ไหม ไม่โฟกัสเลยอะ นี่ทุกคน ภาพนิ่งของเจ้าบาบู เรนโบว์ หน้าตาแบบหาเรื่องมาก เชียร์นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าปลาบูนีออน อุ้ยบูนีออนรวมกันตรงนี้เต็มเลย บูนีออนนี่ก็ออกลายเหมือนกันนะโอ้แต่ละตัวนี่สีไม่เหมือนกันนะผม อันนี้ก็นีออนนะแต่สีตัวมันออกแนวขาวๆ กะๆมากกว่านะครับผมแต่ตัวนี้มันเป็นแบบสีขีดเลยนะนีออนมันจะหัวเป็นมุกครับผม ดูดิกินตะไคร่กันมาถึงก็กินเลย โอ้โหมาถึงก็แบบ สัตว์เรียบเห็นไหมนี่โอ้ยตัวนี้สวยมาก ดูดิตัวนี้หัวจัดมากเลยเห็นไหมลายแต่ละลายไม่เหมือนกันเลยนะเขาบอกว่าเป็นปลาหมุนนีออนหมดเลยแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคือเขาบอกมาอย่างเงี้ยเป็นนีออนเลยผมว่าอ่ะนีออนก็นีออน อันนี้เหมือนเรนโบว์หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วแต่ ไม่ลายมันแตกต่างกับชาวบ้านไม่รู้เนาะถ้านีออนมันต้องเป็นแบบนี้ดิ หัวกับหัวแดงกับน้ำเงินนะ นี่แต่ตัวนู้น ลายแปลกมากเลยอ่ะมันคือปลาบูนีออนปลาทุกคน นี่ตัวนี้ ดูโอ้โหโชว์ตัว มาถึงก็หัวก็แดงน้ำเงินกันเลยเนี่ยตัวเนี้ยทุกคนที่ผมบอกอ่ะ คือลายมันเท่มากเลย เห็นไหม โอ้โหไม่โฟกัสอ่ะโฟกัสหน่อยเถอะ ไปนะครับ ไปนู่นละหูลายสวยมากอะตัวนั้นอะ คือแบบสวยจัดๆเลยอะ น่าจะเป็นตัวที่ผมซื้อมา300แน่เลย ไหนไหนไหนหาก่อนหาก่อน <laughs> โอ้ยมันหลบผมมาทุกคน แต่ไอเรนโบว์นี่นิ่งเลยนะ ไม่รู้เป็นไรนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ เห็นไหมทุกคน หลังเขามันจะไม่เหมือนชาวบ้านเลย กล้องโฟกัสหน่อยนะ เห็นไหมทุกคน โอ้ย โฟกัสพันมันเมนต์ ผมพยายามแล้วทุกคนเลย มันโฟกัสพันเมนต์อะโชว์พันเมนต์เลยกัน ดู แบบสวยมาก พอมีช่องหลังตู้ปุ๊บแอบหลังตู้กันนะ นี่ตัวนี้มาแล้วทุกคนมาแล้ว เป็นไง ลายแบบเท่โคตรๆอ่ะ ลายมันไม่เหมือนนีออน ตัวอื่นเลยนะเพราะตรงกลางมันมีแบบสีๆอ่ะ สีแบบเป็นมุกๆแล้วก็ดำๆมุกๆดำๆมุกๆดำๆนะ โคตรเท่เลยอ่ะตัวอื่นแบบนีออนยังเป็นงี้เลยหรือว่ามันเป็นตัวใหญ่อ่ะทุกคน ไม่โฟกัสเลยอ่ะนี่คือบูนีออนธรรมดานะ ตะกี้มันไม่เหมือนเลยอ่ะ โอ เคนะครับทุกคน แล้วก็ตี ประมาณนี้แล้ว นี่ผมตั้งตู้ไม่ค่อยเท่ากันเลยนะ ดูจากระดับน้ำนี่ชัดเลย เห็นไหม มันจะเอียงกับเอียงเงี้ย เอียงกับเนี้ย มากกว่านะ แต่นิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ผมไม่ได้ใส่น้ำเต็ม เห็นไหม ลายน้ำมันออกแนว ไปขวาขวาหน่อย เห็นไหมนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เลยเส้นก็ โอเคนะ โอเคครับประมาณนี้นะทุกคนโอ้โหวันนี้ผมพอใจโคตรๆเลยอ่ะโอ้โหได้ปลาบู่มาเลี้ยงที่บ้าน ในงบ 1,000 บาททั้งหมด6 ตัวแล้วก็พานาเมนต์1ตัวนะผมเดี๋ยวรอเขาไม่ตื่นสนามเดี๋ยวมายืนอยู่หน้าตู้แล้วว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกันอยู่ข้างหลังนะนี่ออกมาแล้ว ว่าสมมติถ้าไม่มีคนนี้น่าจะออกมาเยอะอยู่ โอ้โหที่จริงอยากเลี้ยงพวกไอ้นี่เลย พวกอะไรนะ ผีเสื้อเวียดนามนะครับผมแต่เดี๋ยวไว้ก่อนเพราะเจ้าผีเสื้อเวียดนามตัวใหญ่พอลงปุ๊บแล้วไอ้พวกนี้จะได้ลงน้อยนะ เอาปลาบูแค่อันเดียวดีกว่า ดูดิมาแล้วมาดู เป็นไง โอ้โหขึ้นมาโชว์ระบบ หัวนี่น้ำเงินมาเลย สวยมากอ่ะ โอเคทุกคนขอคลิปประมาณนี้แล้วกันโอ้โชว์ปลาบูแคะหนำใจเลย โอเคครับไงใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำเลี้ยงเกี่ยวกับปลาบูแคะหรือว่าตัวไหนสวย ก็บอกผมได้นะเพราะผมแบบ กำลังบ้าปลาบูแคะโคตรๆเลยตอนเนี้ย <laughs> แต่ก็ ราคาก็แพงหน่อยแต่ถ้าแบบ 5 ตัว600นี่ผมก็รับได้นะ <laughs> มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นแบบตัวละ 300-400 เหมือนพวกเจ้า L14 แต่ตัวละ300ผมก็ซื้อมาก็แพงกว่านะ โอเคครับ ถ้าแบบพวกไอโลจิก จะทำชื่อนะปลาบูลองจิ ลาโกอะไรเงี้ยมันตัวละ 300-400ปลาบูแอนนี่เงี้ยแอนนี่เนี่ยปลาบูแอนนี่เดี๋ยวผมไปหาร้านที่มันถูกๆถ้าใคร รู้ก็บอกผมได้นะผมเจอร้านแล้วมันรับไม่ไหวแล้วนะตัวละ550เงี้ยมันแพงเกิน เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นการลองเลี้ยงของผมด้วยไงก็เลยไม่อยากให้มันเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมได้นะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ที่จริงแล้วมีช่วงหนึ่งผมไม่ค่อยมี passion ถ่ายคลิปเลย พอมาเจอเจ้าปลาบูแคนี้อยากโชว์ทุกวันเลย <laughs> เดี๋ยวมาโชว์ใหม่แล้วกันเดี๋ยวมามีอวดตู้ปลาบูแคะแน่นอน ทุกคนถ้าใครรู้ว่าปลาบูแคะเอากุ้งลงได้ไหมสักไม่เยอะนะครับสัก 4-5 ตัวนี้ได้ไหม ใครก็ช่วยบอกผมด้วยนะว่ามันจะกินเจ้ากุ้งเปล่าโอเคครับบ๊ายบายถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับ